สวัสดีค่ะธาตุลมหรือผู้ที่เกิดในราศีกุมภ์ราศีเมถุนแล้วก็ราศีตุลนะคะ คลิปนี้จะมาอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณค่ะสำหรับท่านใดที่ไม่ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เปิดไพ่พลังงาน Energy หลักของธาตุลมนะคะ เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย การอดทนและรอคอยค่ะ บางท่านอาจจะรอคอยความสำเร็จนะคะ ซึ่งอาจจะสมหวังและไม่สมหวังสำหรับบางกรณีได้ด้วยค่ะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ในด้านของความรักเรื่องของหัวใจเนี่ยค่ะ คุณอาจจะรอนานแค่ไหนก็จะอดทนรอก็ได้หรือมีแพลนที่จะแต่งงานไปสู่ขอกลายเป็นว่า ต้องเปลี่ยนแผนนะคะ เพราะว่าไพ่มันกลับหัวนะคะ อาจต้องรอไปก่อนนี้ค่ะ หรือบางท่านอาจจะเป็นรักทางไกลก็ต้องรอไปก่อนในการที่จะมาพบมาเจอกันอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนแผนการ ตอนนี้มันผิดแผนไปหมดประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าบางท่านที่ตรงตามแผนเลยก็คือคุ้มค่ากับการรอคอยมากเลยทุกอย่างนะคะ smooth และ flow ขับเคลื่อนไปข้างหน้าค่ะ ความสำเร็จดังที่ตั้งใจและคาดหวังเอาไว้เลยนะคะ ทั้งเรื่องของหน้าที่การงานการเรียนแล้วก็ความรักด้วยค่ะ เหมือนการฝ่ามรสุมมานะคะ ด้วยความเพียรพยายามและอดทนค่ะ คุ้มค่ากับการรอคอยนะ ในด้านของหัวใจที่ผ่านมาเก็บความรู้สึกมากเลยนะคะ เดาใจกันไม่ถูก หรือเราอาจจะรู้ความจริงว่ามันเป็นไปไม่ได้หรือเปล่า ความสัมพันธ์ไม่พัฒนาเลยนะคะ ทุกอย่างอาจจะขึ้นอยู่กับเขา หรือครึ่งหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าธาตุลมเองก็ไม่ได้แสดงออกอย่างเงี้ยค่ะ หรือที่ผ่านมาเราอาจจะใช้พลังจิตนะคะ ในการอยากจะเอาชนะกัน หรือไม่ก็ การต่อสู้ค่ะ ที่ไม่มีใครแพ้แล้วก็ชนะนะคะ สุดท้ายแล้วสูญเสียไม่ต่างกันเลย แล้วก็ไม่ได้ปล่อยมือด้วย อาจจะมีเรื่องราวของความไม่สบายใจนะคะ ความระแวง หรืออะไรบางอย่างนะคะที่ ใจร้อนแล้วมันพังแบบกระทันหัน ความจริงกับความกลัว การกลัวความจริง หรือว่า ความรู้สึกที่ไม่ไว้ใจอะค่ะ หรืออาจจะมีเรื่องราวของ คนใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องไหมนะคะ หรือไม่อะค่ะ เราอาจจะมีความแตกต่างกันมากจนเกินไปนะคะ คุณอาจจะดีลอยู่กับพ่อม่ายแม่ม่ายคนต่างชาตินะ ต่างภาษาต่างวัฒนธรรม เรื่องของอายุ เรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องแบบนี้ค่ะ ความรักที่มีอุปสรรคที่จำเป็นจะต้องอดทนและรอคอยนั่นเองนะคะ มาดูคนที่ธาตุลมรักและคิดถึงกันบ้างนะคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับธาตุลมคะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบนะคะ พลังงานหลักของเขานะคะ เป็นคนที่พยายามจะ move on นะคะ อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทั้งคุณและเขาเลยก็ได้ ข้างหน้าของเขาคือการ พัฒนาตัวเองหรือว่ามีสิ่งใหม่ๆที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ เป็นการออกผจญภัยครั้งใหม่อะค่ะ ที่ถามว่าอยากไปไหมก็ไม่เลยนะคะ เห็นไหมคะ อยู่ที่ไหนเราก็ผูกพันที่ตรงนั้นนะคะ ไม่ว่าจะสถานที่หรือว่าความรู้สึกก็ตาม การพยายาม move on นะคะ ไม่ว่าจะเหตุผลใดๆก็ตาม แต่ไม่ได้ปล่อยมือจากอดีตที่อยู่ข้างหลังนะคะ โดยภาระหน้าที่นะ หรือความรู้สึกอะค่ะ ที่ผ่านมาเขารักคุณนะคะ คุณคือคนที่ใช่ของเขาแหละ มีการเริ่มต้นใหม่หลายครั้งอะค่ะ แต่สิ่งที่คาดหวังไม่เป็นดังหวังเลยนะคะ เขาก็เลยเหมือนพยายามยอมรับความจริงอะค่ะ การออกมาจากปัญหา การพยายามลืมคุณนะคะ แต่สุดท้ายนะคะ ดูเหมือนความรู้สึกวนๆเวียนๆหนีใครก็หนีได้ แต่หนีความรู้สึกของตัวเองหนีไม่ได้เลย ตัดกันไม่ขาดนะคะ แต่ก็ตัดสินใจไม่ได้นั่นเองนะคะ ความคิดถึงที่วนๆเวียนๆ และก็ความผูกพันที่ไม่สามารถปล่อยมือจากกันได้ค่ะ มาดูกันบ้างนะคะว่าความสัมพันธ์ของธาตุลมกับคนรักในครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมนะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ขอไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะคะ ดีกว่าอยู่เฉยๆแล้วฟุ้งซ่านคิดมากแบบนี้ค่ะ การรอคอยด้วยความอดทนนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณพร้อมแล้วแหละนะคะ รู้ใจของตัวเอง ไม่ว่าการจะเข้าไปบอกรักเขาอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไงเป็นกันนะคะ เพื่อลังไม่ให้เขาไปไหน หรือไม่ก็ รอแล้วไม่ได้อะไรอาจจะ move on ไปเลยก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ความฟุ้งซ่านที่อยู่ตรงนี้แม่หมอไม่คิดว่าเราสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองหรือว่า คือเขาคุณอาจจะมองดูเขาเหมือนอยู่ได้ด้วยตัวเองเหมือนไม่แคร์เหมือนไปข้างหน้าเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ความคิดของคุณเหมือนฟุ้งซ่านคุณกำลังต้องการคำตอบ จากเขาอะค่ะเพื่อการตัดสินใจนั่นเองนะคะอยากพบอยากเจอ ถ้าเรื่องราวสลับกันอาจจะเป็นเรื่องราวของการที่ กลับเข้าไปขอโอกาสเขาอะค่ะ มีคำถามมากมายที่อยู่ในใจเลยนะคะก้าวๆถอยๆคงจะถอยแล้วหยุดรออย่างเดียวคงไม่ได้ คุณต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนั่นเองค่ะในปักนี้นะคะ น่าจะมีการพูดคุยอะค่ะการเคลียร์กันเกิดขึ้นนะคะ เรื่องราวสามารถสลับกันได้ค่ะ ขอข้อความจากคนรักของธาตุลมหน่อยนะคะคุณมีอะไรอยากจะบอกกับธาตุลมบ้างคะ เดวิลนะคะ เขาก็รักก็ผูกพันนะแต่ความสัมพันธ์นี้เราอาจจะแตกต่างกันมากจนเกินไปจนดูเหมือนเป็นไปไม่ได้หรือเปล่า รักกันไม่ได้ด้วยเรื่องของผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะอายุนะคะความแตกต่าง เขารักเขาผูกพันนะคะอาจจะเป็นรักต่างวัยเห็นไหมคะ การอยากเริ่มต้นใหม่ปากไม่ตรงกับใจด้วยแต่หวังดีค่ะทุกอย่าง ทั้งอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ และอยากให้คุณไปเริ่มต้นใหม่นะคะความรักความผูกพันอยู่ตรงนี้ค่ะ ซึ่ง คนรักน่าจะมองว่า ธาตุลมมีกำแพงมีเรื่องปิดบังมากมาย หรือไม่ก็มีตัวเลือกเยอะอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางท่านอาจจะคิดว่าคนรักรักเพศเดียวกันได้ด้วยคือเดาใจไม่ถูกประมาณนี้นะคะแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามเขาไม่เคยลืมคุณเลยค่ะ ทั้งรักแล้วก็เจ็บอยู่ตรงนี้นะคะ ธาตุลมล่ะคะมีอะไรอยากจะบอกคนรักบ้างคะ ธาตุลมค่อนข้างที่จะรู้ใจของตัวเองนะคะ ชัดเจนมากเลย ปางนี้แม่หมอรู้สึกว่าคุณไม่ได้สนใจว่าเขาจะแตกต่างกับคุณแค่ไหน แค่คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่อะค่ะ และคุณคิดมาดีแล้วนั่นเองนะคะ คุณคิดถึงเขามากอะค่ะ ไม่รู้ทำไม จะเริ่มต้นใหม่ คือเหมือนกับยอมรับความจริงว่าเป็นไปไม่ได้นะ พยายามเริ่มต้นใหม่หลายครั้ง แต่สุดท้ายทำไมถึงคิดถึงเขา ตัดใจจากคนนี้ไม่ได้สักทีนะคะ คุณอยากประคับประคองค่ะ ไม่ได้เป็นคนรักก็ขอเป็นเพื่อนก็พอ อะไรประมาณนี้ คืออะไรก็ได้ขอให้เขาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับธาตุลมหน่อยนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ เวลาและก็โอกาส ที่ต่อเนื่องมาจาก เรื่องราวที่ผ่านมาค่ะ อดีตของเรานั่นแหละนะคะ การกระทำอะค่ะ ที่เปลี่ยนแปลงนะคะ มีสิ่งที่คุณจะต้องเลือกและตัดสินใจการประคับประคอง ถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งอะค่ะ จงให้โอกาสหัวใจของตัวเองได้ทำงานนะคะ ถ้าคนที่ใช่เราต้องรักษาเอาไว้นะ ไม่ต้องถามเหตุผลว่ามันจะดีหรือไม่ดีอะค่ะ ทำตามหัวใจของตัวเองเลยนะคะ เวลาโอกาสโชคชะตาและการเลือก ตัดสินใจการเปลี่ยนแปลงการประคับประคองอะค่ะ เลือกทำตามหัวใจของตัวเองนะคะ เป็นกำลังใจให้กับธาตุลมด้วยค่ะ ทีนี้มาดูสำหรับคนโสดกันบ้างนะคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอพลังงานหลักของคนโสดธาตุลม1ใบนะคะ พลังงานหลักของคนโสดธาตุลมนะคะ ไพ่ของ2เหรียญช่วงนี้น่าจะ balance ทั้งความรู้สึกแล้วก็ เงินด้วยก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าเข้ามาก็จ่ายออกไปตลอดเลยต้องหมุนเงิน หรือว่าคุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ผู้บริหารจัดการเกี่ยวกับการเงินได้ด้วยค่ะ ความมั่นคงที่ ดูเหมือนไม่มั่นคงปลอดภัยแล้วก็ต้องระมัดระวังอย่างเงี้ยค่ะ มีภาระที่ต้องรับผิดชอบ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งแกร่งมากเลยนะคะ ดูแลสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเองได้ค่ะ ด้วยความอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอนะคะ ที่ผ่านมาเจอคนที่ใช่ค่ะ อาจจะเป็นรักทางไกลได้ด้วย Lover ขึ้นมา เพื่อนที่มากกว่าเพื่อนได้ด้วยนะคะ หรือไม่อาจจะเป็นรักต่างวัยได้ด้วยค่ะ ความคิดที่ขัดแย้งกับความรู้สึกกับตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณพยายามที่จะ อยู่บนความถูกต้องความยุติธรรมอย่างเงี้ย แล้วก็พยายามที่จะไม่สนใจเรื่องของความรักอะค่ะ แต่สักพักหนึ่งคุณก็จะคิดแบบเกินเลยมากเลยอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าไม่มีเรื่องราวของคนเก่าๆ อาจจะเป็นการที่เราไปตกหลุมรักเพื่อนของตัวเองหรือว่า ความรู้สึก ที่เจอใครสักคนหนึ่งแล้วเราผูกพันนะคะ เขาคือคนที่ใช่นั่นเอง มีเสน่ห์มีตัวเลือกนะคะ ไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าในปักแรกของเดือนพฤษภาคมนะคะ คนโสดจะได้เริ่มต้นรักใหม่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ ขอดูคนที่จะเข้ามาหน่อยนะคะ มีโอกาสเป็นรักต่างวัยคนต่างชาตินะคะ อาจจะเป็นทั้งเก่าและใหม่เลยก็ได้ด้วย หรือว่าคนเก่านี่แหละหวนกลับมานะคะ ความไม่ยึดติด และการยึดติด มีโอกาสเป็น คนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ ต่างชาติได้ด้วยอะค่ะ ซึ่งตัวคุณอาจจะฟุ้งซ่านก็ได้เหมือนเจ็บแล้วไม่จำอย่างเงี้ยนะคะ พยายามที่จะปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระ หรือไม่ก็มังกรพฤษภกันได้ด้วย ตัดกันไม่ขาดนะคะ ทั้ง High Priestess แล้วก็ Devil นะคะ Justice เราต้องอยู่บนความถูกต้องเลือกคนที่ใช่นะคะ แล้วก็ ถูกต้องด้วยนะ ไม่ใช่ถูกใจแต่ไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะ คุณกำลังสับสนในตัวเอง คุณกำลังฟุ้งซ่าน ให้เวลาพิสูจน์แล้วก็เป็นคำตอบนะคะ อาจจะเป็นกุมตุลเมถุนได้ด้วยนะคะ มาแล้วดีไหมคะ ดูกันไปก่อน คุยกันไปก่อน อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ คนที่ friendly เข้าคนง่าย หรือว่าอายุ ถ้าไม่มากกว่าคุณมากๆ ก็น้อยกว่าคุณมากๆอะค่ะ มาในสถานะของเพื่อนหรือการเดินทางมาเจอกันนะคะ คุยกันแล้วมี plan มีเป้าหมายเหมือนกัน ผูกพัน พอเจอแล้วทำให้คุณแบบฟุ้งซ่านกับตัวเองอะค่ะ เหมือนสับสน ครึ่งหนึ่งก็เจ็บและไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ อีกครึ่งหนึ่งก็รู้สึกผูกพันอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นทั้งคนใหม่ หรืออาจจะเป็นคนเก่ากลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณกำลังทะเลาะกับความคิดของตัวเองอยู่อะค่ะ ความคิดที่ฟุ้งซ่านนั่นเองนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับธาตุลมหน่อยนะคะ มองหาความสัมพันธ์รักแท้นะคะ ความมั่นคงอะค่ะ สิ่งดีๆกำลังจะกลับมาหาคุณ แม่หมอคิดว่าน่าจะมีคนสองคนเข้ามาทั้งเก่าและใหม่อะค่ะ คนเก่ากลับเข้ามาเพราะเห็นความดีของคุณกับคนใหม่ที่เขาพร้อมที่จะ support ดูแลช่วยเหลือคุณ เข้าใจความจริงนะคะ บางอย่างอะค่ะ ถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจแต่แรก เราก็ต้องเลือกอะไรที่สบายใจนะคะ มองหาความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะ คิดบวกแต่ไม่ใช่การหลอกตัวเองอะค่ะ มีความสุขกับทุกอย่างที่คุณทำ และสิ่งที่สำคัญมากที่สุดคุณต้องรู้ว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไรอะค่ะ แล้วก้าวไปในสิ่งนั้นนะคะ เลือกสิ่งที่ใช่ที่เข้ากันได้ดีที่สุดกับคุณนั่นเองอะค่ะ เลือกที่จะอยู่กับความจริงนะคะ บางอย่างความจริงอาจจะเป็นไปไม่ได้ เราก็ต้องเลือกที่จะ ก้าวเดินต่อไปอะค่ะ เป็นกำลังใจให้กับธาตุลมด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ